เอ่อ
Mak นามสกุลเจมอง
อายุหกสิบเก้าปี
อืม
ก็เริ่มทำอายุประมาณยี่สิบห้าปีก็สืบทอดมาจากปู่ย่า ทำทำฝึกทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็มาเป็นเริ่มชำนาญขึ้นก็อายุประมาณยี่สิบห้าปี ตั้งแต่ทำมาก็ตั้งแต่รับ สืบทอดมา วัสดุทุกอย่างก็คือของดั้งเดิมรูปแบบสมัยก่อนนะที่ทำมาเมื่อก่อนตอนอายุประมาณยี่สิบห้าปีและรูปแบบมันจะมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็คือคนเสื่อมความนิยมลง เลยลดลดรูปแบบลง ที่สำคัญคือต้องใช้วัตถุดิบในเรื่องของการทำปั้นหม้อนั่นก็คือดินดินเหนียวดินดำซึ่งต้องไปเอามาจากเขาห่างจากที่แกทำอยู่ตรงนี้ประมาณสามกิโล คือดินที่เอามาแต่ละครั้งจะได้มาประมาณกระสอบหนึ่งซึ่งเมื่อทำออกมาก็จะได้ประมาณสามสิบใบ นำดินจากภูเขามาเทลงบนพื้นที่เตรียมทรายไว้แล้ว ใช้สากมาตำพร้อมกับใช้เท้าเหยียบสลับกันไปเพื่อนวดดินให้เป็นเนื้อเดียวกัน นำดินมารีดให้เป็นแผ่นแล้วม้วนให้เป็นก้อนให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ นำก้อนดินมาวางบนแป้นหมุนและขึ้นรูป นำภาชนะที่ขึ้นรูปแล้วมาวางผึ่งลมให้แห้งพอหมาดๆประมาณสองวัน นำไม้แบบมาตีตกแต่งให้ได้รูปทรงและขนาด หลังจากนั้นจึงนำไม้แบบที่มีลวดลายมาตีเพื่อให้เกิดความสวยงาม นำมาวางทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันเพื่อให้แห้ง ระหว่างนั้นจะจัดเตรียมไม้ฟืนเพื่อใช้ในขั้นตอนของการเผา นำไม้ฟืนมาวางพาดโดยรอบกองภาชนะและจุดไฟเผา โดยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงจนสุกได้ที่ พร้อมที่จะจำหน่ายได้ต่อไป อาชีพหลักของเมาะก็คือปั้นหม้อ เป็นอาชีพหลัก และอาชีพรองก็คือรับจ้างกรีดยาง รายได้ที่แกได้จากอาชีพหลักตรงนี้ก็ประมาณเดือนละ สองถึงสามพัน บาท ก็ถือว่าเพียงพอกับค่าครองชีพในแต่ละวัน อาชีพของที่เมาะทำอยู่ทุกวันนี้ ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยกันทำอยู่หนึ่งคนก็รวมเป็นสองคนทุกวันในเวลาประมาณหกโมงเช้า เมาะก็จะออกไปรับจ้างกรีดยาง จนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็จะกลับมาบ้าน และประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ก็จะมาปั้นหม้อจนถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็นถึงจะกลับบ้าน